จัง เค แขนมึงแปลกๆอะเคกี้ดิเค สองสาม อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาโดด เย้ สาม
มันโดนยังไงวะ
โอ้ เย้
เออลึกๆทีลุงผมไม่เจอดิ เฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคน
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมพยศนะฮะแล้ววันนี้อยู่กับอยู่กับเพื่อนผมอีกกี่ประมาณกันกี่คนแล้ววันนี้
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดคน
สิบเอ็ด
เราอยู่กันที่
แคมปิ้งโฟร์ตี้โฟร์
เราเหมาเราเหมามาใช่ไหมเนี่ยวันนี้
เนี่ยเรียก
จะอ้วกอ่ะแบบไม่มีอารมณ์มาแบบถ่ายคลิปเลยอืดพออมอยู่เลยเออเดี๋ยวผมขอไปเตรียมของจัดของกันให้เรียบร้อยเดี๋ยวผมพาชมวิวครับผมเดี๋ยวผมไปเคลียร์ห้องก่อนเดี๋ยวมา
พอเราวิ่งปุ๊บนะเป็นแมสซี่อ่ะ
ไหนมึงจะวิ่งโค้งเหรอ
เออเราวิ่งปุ๊บเราสไลด์
มึงจะวิ่งโค้งเหรอ
เออเราวิ่งปุ๊บเราสไลด์
ว้าโคตรดีพันสองมีแอร์ให้ด้วยแอร์ตัวน้อยกระโจมมีพัดลมมีแอร์กี่เรากี่โมงไปไหนนะเพื่อน บ่ายสองไปไหน
ล่องแพ
เดี๋ยวล่องแพแล้วเก็บบรรยากาศไว้ให้แล้วกันนะครับผมไป กัปนาขอไอจีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับกัปนานะครับผม
สวัสดีครับผมกัมปนาท
อ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอะไร อะไร วิววิววิวพี่จังค่ะวิว นี่นะครับผมที่เรามากันในวันนี้เฮ้ย หนึ่งสองสามสามสี่ห้าปรับสายตาวะทำไมต้องนอนยิ้มด้วยอ่ะมันดูปลอมมากเลยอะ ตา ฝากช่องหน่อยดิ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะครับ
ผมช่องเชนอีนะครับ
บอกร้องอุ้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 งแล้วก็ตีผมด้วยบอก
เออเออเอาดิ
ไม่ต้องอาย
ไอ้แมว
ไอ้แมวตัวนี้ก็เห็นอะไรไม่ได้
อะไรวะ
กางเกงในเก่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยไม่แข็งวะไอ้ไอ้โฟเดี๋ยวกูจมน้ำไอ้เหี้ยไอ้โฟครับ กูไม่โยก ไอ้เหี้ยโฟ
เอาแบบหรอ มือนี้พี่เลี้ยงไป ดึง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 
เอา อะไรนะเฮ้ย เรื่องของกินอะไรพวกนี้เราเตรียมมาเรียบร้อยแล้วเราหมดไปเท่าไหร่ประมาณ รวมๆกันอะ
โอ้โห
อ่า
ไอสัตว์เอ้ย
อ่า สองพัน
จาง
เต้ ไอจีอะไรครับฮะไอจีอะไรครับ
ไอ้เหี้ยมันฝ่า เล่น
T A E underscore ธีรพัฒน์ เต้แจกวาวแจกวาวหน่อยเลย
อ้าวไอ้เหี้ย
แจกวาวหน่อยครับ
อะไรวะ ไม่ได้ของผม
อะไร อะไรไงคือเจอคู่รักแล้วหนึ่ง
เรียบร้อย
อยากเห็นคนลื่นเหรอหล่อลื่น นี่
อร่อยยิ่งนะ
อ่า
มันช่างสดชื่นเหลือเกิน
กึบอ่าโค้กอร่อยดีเหมือนกันนะนี่ อ่า
พี่ไอ้ที่มันใส่ไงวะมึงจะทางเนี้ย
ที่เกินไปแล้ว
ไอ้ยเดินแมวเลยมันใส่ของเด็กอะ
น้อง เออของเด็กน้อง
ไม่จะพูด
น่ารักเลย
กินไปเรื่อย
ไปเลย ถึงแล้ว
หมดแล้ว
เจมตูดเจม
มันมีอีกที่หนึ่งอะที่ตกปลาได้อะมีหน้ามีหน้าพรุ่งนี้เลยพรุ่งนี้เลย พี่แม่ลงได้บอลแล้วลง ได้เดี๋ยวไปลง ผมจะพี่เพื่อนลง โอเคลึกๆเดี๋ยวลงงมไม่เจอ
โอเซ
เดี๋ยว
งงไม่เจอเลยยัง
เออลึกๆดีลุงงมไม่เจอดิ
เฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคน
ลุงไม่เคยเรือล่มมาก่อนใช่ไหม
ลองลองเอาน้ำหยดใส่
ดูดใส่ไม่เท่าไหร่หรอกแต่อยากรู้ว่าจุ่มไปเป็นไง
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อ้า
ไหวครับไปได้เลยเฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้
มันย้อนแสงไอ้ไอ้
เฮ้ย
ไอ้จังไปกูป่ะ
กูขอกลับปากกูแล้วกันเพื่อนกูว่าไอ้เคจะพัง
ดูกันได้ดู ได้ช่วยหนูด้วย
เทลงไปตามไป
ดุ่ม ดุ่มอีกทีมีแต่ร่มชูชีพ
เจ้าชูชีพลอย
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเพิ่ง ยายาย มึงไปมึงไป น้องนาย
ไอ้เค
มึงอย่าหันหน้าเออแค่นี้ไอ้เหี้ยแรกตรงไหนวะ
เฮ้ยไอ้
กูต้องทำไงเนี่ย
ตามไป
ไหลไปเรื่อยๆเลย กูด้วยกูด้วย
เฮ้ยกลางนะอย่าไปโดนน้ำตะลินนะมีปูนมีหิน ระวังกลางเจ็บตัวอันตราย
เอาปากขึ้นมาเอาปากขึ้นมา เอาปากขึ้นมา ไอ้เหี้ย
หมดสภาพไอเค
มันเป็นกางเกงขายาว
ไอเคหมดสภาพ ไอเคถอดกางเกงแล้ว เค
อุ้ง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 ฟอกมาเพื่อน
อย่ากดกูขอแค่นั้นเว้ย
ไอ้เชี่ยนี่มันเหมือนกบเลยเหี้ย
เหมือนพี่เลี้ยงเด็ก
พี่เลี้ยงเด็ก ขอแห้ง
เอาอีกนี่ลงไป
โอ้ไม่บอกว่าจะโดดว่าจะได้ slow mode ให้
เดี๋ยวกูโดดเดี๋ยวกูขึ้นไปโดดเดี๋ยวกูขึ้นไปโดด
slow mode ให้เอาลองใครโดดบ้าง
เอาได้
หนึ่งสอง เดี๋ยวเพิ่งเอาโดด กูยังไม่กดอัดเลยไอ้เหี้ยกูดูดิ
ไอ้เหี้ยไม่น่าทำเลยเข้าจมูก
ไอ้โฟกไงเฮ้ยเบาๆดิเฮ้ยเขาเท่ดู ไปกินไหม โอเคครับลำดับต่อไปครับ
กีดิเคกีดิ เคกีดิเค
เนี่ยถ่ายรูปสวย
มันมืดๆอะตรงเนี้ย
มันมีคนมาผูกคอตาย
ฮะพูดทำไมฮะลุง
จบแล้วแล้วต้องเลิก
อ๋อตรงเนี้ยนะ
ที่ในบ้านเหรอ
โอ้โหแล้วดูบ้านดิ ลุงบอกว่าตรงนี้เคยมีคนมาผูกคอตายแล้วโอ้โหไปตอนกลางคืนนี้ตรงนี้แหละ
เอาหรือ
ไอ้ต่อ
เขาไม่รู้ไม่เป็นไรแล้ว
ไม่รู้เขาไม่รู้
โอ้โหดูมันพูดดิเอาดูมันพูดมึงพูดทำไมอ่ะ
มึงพูดทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมึงจำตอนมึงพูดตอนนี้ไว้นะ
ไอ้ต่อใครอ่ะเฮ้ยมันไม่ได้ยินมันไม่ได้ยินที่เราเรา
เพราะว่าเราใครขี่คออยู่อ่ะใครขี่อ่ะ
ไม่รู้เนี่ยนั่งครับไปที่
ไอ้ไอ้ต้องพูดจริงพูดเล่นเนี่ย
นี่นี่ทำคำอีกแล้ว
ทำคำจะคำไม่ออกกับมึง
เดี๋ยวกลับไปถึง
เดี๋ยวมึงคำไม่ออกเออเดี๋ยวกูบอกแค่นี้แหละ โอเคเข้าที่พักแล้วเรียบร้อยยังลอยกันอยู่สองคนนะยังไม่มาอันนี้ เออรอสองคนท้ายนี่ฮะสภาพ ตีเลยอะ
เวลาสักตื่นนึงก่อนค่อยกิน
เอาละครับก็ตอนนี้นะครับผมถึงเวลาเย็นแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามีของจะมาแกล้งเพื่อนกันนะครับผมนั่นก็คือต้า
เดี๋ยว
แป๊บ
ไปด้วย
งั้นรอเพื่อนผมแป๊บหนึงเราล่อนแก่นตั้งแต่บ่ายสองจนสี่โมงเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้เราอาบน้ำเรียบร้อยเรานัดกันห้าโมงนะครับผมนี่เราจะเอาไอ้พวกนี้นะครับไปปลุกเพื่อนนะครับให้ออกมาจากออกมาจากอะไรวะกระโจมนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ไปข้างนอกไปข้างนอก ข้างนอก ไปรอข้างนอก ไปรอข้างนอกห้าโมงแล้วไง เออไปเลยพักแล้วจะพักจะออกมาไหม ไม่นะออกใช่ไหม กูนับห้าวิเท่านั้นนะหนึ่ง สอง ออก สาม สี่จะออกไหม สี่ ห้า
ไประเบิดไอ้สัตว์
No! God, please, no! No! No!
ไอ้เหี้ยมันได้
ไม่ด้านเหรอ
เออเนี่ยมันก็ฟังฟังแล้ว
ไหนดูดิไหนไหนมันก็พังแล้ว
มึงเห็นไหมกูทั้งทั้งทั้งกระทืบทั้งตบ กูว่าจะตื่นมันมาว่ากันเหรอ เฮ้ยกูจะนอน เฮ้ยเพื่อน ไอ้ยูทูบเบอร์
เออไปเอาอันใหม่มาต่อ
กดอะไร
พี่ยังจะเอาอันใหม่
แล้วคนอื่นเขาไม่อยู่ในเต็นท์ไง ระแวงระแวง ไปเถอะ
ฉันเลย
มีแป้งเหรอ
เต้เพื่อน
เฮ้ยขอขอแป้งนะ
เต้
สวัสดีครับ
ยิ้มให้กล้องหน่อยยิ้มให้กล้องหน่อยเร็ว
คนเหี้ยเลย ไอ้เหี้ยเต็นท์กูนอน
Fast as fuck, boy.
โอ้โหคนเหี้ย ไปไหน เต้คุยก่อนคุยก่อนคุยก่อนเต้
ตอนนี้เราเรียกเพื่อนออกมาไม่สำเร็จนะครับมันมันไม่ระเบิดนะครับผมเดี๋ยวเรารอเพื่อนๆมาจัดเตาให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมตอนนี้ก็รอทำได้แค่รอนะครับผมไปเจอกัน
ทำได้แต่รอ เพื่ออะไรก็เตรียมไว้แล้วไง เจ็ดเก่ง ทำธุระด่วน
ใครลืมปิดแอร์ในกระโจมมาเนี่ย
เออเวลาเวลายืนถ่ายรูปมันต้องอย่างนี้
เย็นมากเลยอะ <laughs> เป็นไรกันอะอันนี้อันนี้ความเย็นทำให้เป็นอย่างนี้กันเหรอ
ใช่วัยรุ่นเขาเสื่อมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วัยรุ่นเข่าเสื่อม
ใครแล้วก็ต้องเวลาถ่ายรูปก็ต้องอย่างนี้
จังเป็นไรอะ
วัยรุ่นเขาเสื่อม
วัยรุ่นเข่าเสื่อม <laughs> จังจังเป็นไร ตอนนี้ก็ดึกละสี่ทุ่มนะครับผมก็ง่วงนอนแล้วเพราะวันนี้ก็เล่นมาทั้งวันนะครับผมเอาจริงๆข้างนอกโคตรหนาวเลยแต่ว่ายี่สิบสองกับยี่สิบสามพี่วะข้างนอกหนาวมากครับผมแบบนั่งแค่ห้าไม่ถึงห้านาทีนั่งแป๊บเดียวน้ำค้างลงนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมไปนอนละไปเจอกันพรุ่งนี้ครับ อืม อากาศดี <coughs> นี่ก็คืออากาศตอนเจ็ดโมงเช้านะครับผม เย็นเจี๊ยบเลยอะแบบโคตรเย็นเลย นี่คือแคมป์ที่ผมนอนพักนะครับผม เพื่อนนอนอยู่ข้างล่างแล้วหนึ่งนะผมหนาวมากเลยตอนนี้แบบดูดิ <laughs> ชิหนาวจัด ตอนเช้ามีอะไรกินบ้างปล่อยให้เพื่อนๆนอนไปก่อนนะเดี๋ยวเราโอ้โหดูดิทุกคนเมื่อคืนกับตอนนี้น้ำลงไปเยอะเลย อันนี้คือเก้าอี้ที่นั่งกันเมื่อวานนะครับผมที่น้ำท่วมขา ต่อ น้ำขึ้น
รีบตัก
เฮ้ย น้ำลงอ่ะ
ลงมาเล่นดิ
<laughs> โอเคเดี๋ยวรออาหารเช้านะครับผมเขามีอาหารเช้าเตรียมให้ ราคาทั้งหมดเท่าไหร่นะที่เรา
พันสองห้าสิบบาท
พันสองห้าสิบบาท
ค่าที่พักหนึ่งคืนล่องแก่งอาหารเย็นอาหารเช้า
เออ นั่นแหละครับ มันไม่มีอะไรนะครับ ก็พันสองห้าสิบบาทมานอนได้เลย ตามนั้น นี่คือมื้อเช้า นะครับผมหมดอิ่ม เพื่อนๆเช็คอินกลับแล้ว กิ้งหนึ่งทีไป จัง โชว์เลย จังโชว์ไป จังโชว์
เอาเอาไปเล่นเล่นเล่นสไลเดอร์ ไม่ไม่ไป
กิ้งเลย
ไม่เอามันคัน
ไม่ขัน
ย่าได้สัตว์เฮ้ย
<laughs> ถ่ายรูปที่ไหนอะ อ่าถ่ายรูปก่อน
ลืมตาไม่